ผ่านมาเนี่ย ตัด ป่าซะราบป่าเนี่ยมันเป็นสมบัติของ ชุมชนของเรา ของชาติของคนพื้นที่ ชาติก็ไปเคลมมาจริงๆมันของ ชาวบ้านนะก็ต้องรักษาเอาไว้ไม่ใช่ของเป็นของลูกของหลาน ถ้าปลูกป่าเลย มันต้องเร็วที่สุดเท่าที่เร็วได้ให้ชาวบ้านก็พยายามจะคิดหาพืชใหม่ที่จะมีราคาแพงแล้วได้ปลูกแล้วก็ ร่มไม่กลัวแดดไม่กลัวอะไรสักอย่างเนี่ยก็ ระหว่าง ปลูกแล้วก็สิ่งที่ชาวบ้านจะได้รายได้
ผมคิดว่าอนาคตนะครับอนาคตน่าจะมีราคาเพราะว่าช่วงนี้ราคามันเริ่มต้นตั้งแต่ เริ่มนะครับเริ่มมัน2 บาท
ตอนนี้เนี่ยบอกเอาว่าที่คอหรอเอาว่าที่คอเนี่ย
ถ้าเราปลูกข้าวโพดเนี่ยเราถางใช่ไหมป่าเราโล่งหมดเลยเราใช้ยาใช้สารอะไรเยอะเนี่ยถ้าเราปลูกตัวเนี้ยเราไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรสักอย่างเลย ครับปลูกแค่ปีนึงเนี่ยเราปลูกได้ปีนึงก็ได้ประมาณใหญ่กว่านี้นะฮะ
ถึงแรกโครงการนี้นะครับผมก็ ไม่กล้าทำเหมือนกันนะครับเพราะ กลัวว่าชาวบ้านมันจะไม่เอาผมเพราะผมทำมาหลายโครงการครับผมไม่ประสบความสำเร็จครับล้มเหลวตลอดครับ ก็ตัดสินใจอยู่นานนะครับก่อนที่จะทำครับก็เข้าไปคุยในหมู่บ้านนะครับว่าเป็นยังไงสนใจไหมเรื่องบุก ถ้าเราทำได้เนี่ย มีตลาดรองรับนะ คุยไปคุยมาก็เขาถามว่าลองอ้าวลองก็ลองผมก็ ลองแต่ผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าเขาจะเอาจริงเอาจังนะครับผมไม่มีความรู้ครับในเรื่องนี้ว่าเราจะปลูกยังไงเราจะเอาพันธุ์ มันจะไหน ลองสัก 2-3 คนครับ ก็ให้ชาวบ้านปลูกดู บุกนี่ครับปลูกแล้ว มันดีครับในบนพื้นที่ ของเซนาเดลูนะครับดีแน่นอนครับ ผมยืนยันว่าดียังไงครับก็คือว่า บุกเนี่ยครับมันไม่ทำลายป่าอยู่แล้วครับไม่ทำลายป่ามันอยู่กับป่าอยู่แล้วครับโดยธรรมชาติอยู่แล้วไม่ต้องถางให้มันโล่งปลูก แซมในต้นไม้ได้เลยครับใต้ต้นไม้ครับปลูกแซมได้เลยครับมันดีโดยที่ว่ามีราคาครับปลูกแล้วมีราคาดีด้วยครับ เนี่ยครับเมื่อก่อนอาจจะราคาไม่ดีเท่าปัจจุบันแต่ปัจจุบันนี้มีตลาดต้องการเยอะแล้วก็มีโรงงานอยู่ใกล้ด้วยก็ ผมคิดว่าก็ปลูกบุกนี่แหละครับเป็นโครงการที่ดีสำหรับ เหมาะสำหรับศศช.เซนาเดลูครับ
บุกนะครับปกติตามหลักวิชาการน่ะ เราแนะนำให้ปลูกไร่ละประมาณ 12,000 ถึง 14,000 ต้น นะครับทีนี้ ถ้าจะพูดถึงในเชิงการค้าเนี่ย ปัญหาของบุกเนี่ย แทบจะไม่มีเลย นะครับคือหนึ่ง เรื่องของต้นทุนการผลิตนะครับ พันธุ์บุกเนี่ยเกษตรกรไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปหาซื้อเก็บไว้เองปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่ในการดูแลรักษานะครับยาฆ่าแมลง ก็ไม่มีไม่ต้องใช้บุกเนี่ยไม่ค่อยมีเชื้อโรคแล้วก็เรื่องของเชิงการค้าเนี่ย ราคาบุกไม่มีปัญหาตลาดมี ต้องการมากไร่นึงนะครับถ้าปลูก1ปีนะ1ปีถ้าปลูกตามคำแนะนำของทางเกษตรเนี่ย ไร่นึงประมาณ 12,000 14,000 ต้นเนี่ยนะครับ1ไร่ถ้าดูแลให้ดีเนี่ยมันจะได้ต้นละประมาณ1กิโลกรัม นะขายเบื้องต้นตั้งแต่ประมาณเดือนกันยาได้กิโลกรัมละ5บาท จนไปถึงเดือนมกราปีต่อไปนะมกรากุมภานะครับ จะได้ราคาถึง13บาท นะครับทีนี้ถ้าบุก1ไร่เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบพืชอื่นนะครับ บุก1ไร่เนี่ยขั้นต้นเบื้องต้นเนี่ยง่ายๆเนี่ยปลูกแล้วก็ขุดขายสดๆเนี่ย จะได้ไร่ประมาณ 50,000 บาท ซึ่งต้นทุนเนี่ยประมาณไม่ถึง 5,000 บาท นะถ้าเปรียบเทียบกับพวกข้าวโพดมันสำปะหลังเนี่ยอันนี้ดีมาก ที่ตลาดต้องการ มีเท่าไหร่ไม่อั้น เหตุผลที่ส่งเสริมให้ปลูกบุกในอำเภอท่าของยางนะครับโดยเฉพาะบ้านที่บ้านเคหะเดอลูนี่นะ ต <coughs> รงนี้ตรงหมู่บ้านเนี่ย มีความเหมาะสมคือเป็นพื้นที่สูง มีร่มเงาเยอะ นะครับมีอุณหภูมิเหมาะสมนะเกษตรกรสนใจเราก็มีการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกบุกตรงนี้ปกติมันขึ้นตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับส่งเสริมให้ปลูกว่า ให้ถูกต้องตามกฎหมายซะ นะตามหลักวิชาการนะครับ
ก็ปกติณเวลานี้เราก็ซื้อมาจากชาวบ้านบนดอย เริ่มต้นครั้งแรกอยู่ที่ราคาโลละ6 บาท ณ ปัจจุบันนี้เราซื้อถึงโลละ14 บาท ณ เวลานี้นะครับ แนวโน้มอาจจะขึ้นอยู่ ในการพิธีการทำบุกส่งออกนอก ขั้นแรกก็มาโม่ที่โรงงานนี้นะมีทั้งโม่แล้วก็บุกออกไปผง แล้วใส่ตู้คอนเทนเนอร์ เดินทางไปสายแม่สอด ไปลงที่เชียงของ ข้ามสะพานเชียงของครับไปที่เปงตง แล้วก็ขึ้นรถ10 ล้อของคนจีน ไปที่คุนหมิง นะครับณเวลานี้นะครับความต้องการของคนจีนเยอะมากครับเอาบุกนี่แหละ แล้วก็ปัจจุบันโรงงานของผมเนี่ย ผมก็ได้สนับสนุนทางกศน.มาขอพันบุกไปปลูกที่บนดอยครับผมด้วยโครงการสร้างป่าสร้างรายได้
บุกเป็นมันชนิดหนึ่ง เป็นพืชล้มลุกที่พบมากในป่าในทุกภาคของประเทศไทย เป็นพืชที่เป็นที่รู้จักและถูกนำมาใช้ประโยชน์ทางด้านอาหารอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะส่วนหัว ที่นิยมทำมาแปรรูปเป็นแป้ง และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหลายชนิด ลำต้นบุกเป็นส่วนที่เจริญออกมาจากหัวใต้ดินแทงขึ้นตรงกลางของหัวบุก มีลักษณะลำต้นทรงกลมลำต้นตั้งตรงไม่มีกิ่ง ความสูงประมาณครึ่งเมตรถึง3 เมตร มีขนาดแตกต่างกันตามสายพันธุ์ หัวบุกเป็นส่วนที่มีลักษณะก้อนกลมฝังอยู่ใต้ดิน ทำหน้าที่เก็บสะสมแป้งและสร้างลำต้นใหม่ เปลือกมีทั้งผิวขรุขระและผิวเรียบ เปลือกหัวบางชนิดมีสีขาวเหลืองบางชนิดมีสีน้ำตาลอมเหลืองหรือสีน้ำตาล หัวบุกมีระยะเวลาการเติบโตประมาณ 8-12 เดือน น้ำหนักหัวประมาณ 6-10 กิโลกรัมเมื่อโตเต็มที่ ซึ่งมักใช้เวลาข้ามปี และยิ่งมีอายุมากก็ยิ่งมีขนาดใหญ่ สายพันธุ์บุกในโลกมีไม่ต่ำกว่า 90 สายพันธุ์ มีถิ่นกำเนิดแถบเอเชีย โดยในไทยพบหลายสายพันธุ์ แต่สายพันธุ์ที่สามารถรับประทานได้มีเพียง 3 สายพันธุ์ และสายพันธุ์ที่พบมากและนิยมปลูกเพื่ออุตสาหกรรมคือบุกไข่ ซึ่งจะพบมากที่จังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน กาญจนบุรี และที่จังหวัดตาก
ความหวังของผมนะก็คือหนึ่ง ก็คืออยากจะให้ชาวบ้านมีอาชีพเสริมนะครับ มีอาชีพเสริมมีรายได้นะครับ เพราะว่า ในฐานะชาวบ้านก็คือยากจนนะครับ ยากจนมากไม่ นะครับ ก็คือเอาอาชีพเสริมนี่แหละครับที่ มันบรรเทาความยากจนนะครับ ก็คือ สามารถถ้าได้เงินแล้วสามารถซื้อข้าวสาร อะไรได้นะครับ แต่บุกนี่มันให้ระยะยาวครับ ถึงเรามันจะขุด หัวออกจากใต้ดินแล้วแต่เมล็ดพันธุ์อะไรพวกนี้มันก็ขยายไปเรื่อยๆครับ มันไม่เสียหายครับ ผมคิดว่าเป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพรองให้กับชาวบ้านได้ส่วนหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ครับนะครับ ขอบคุณนะครับวันนี้ที่ชาวบ้านนะครับให้ความร่วมมือนะครับในการปลูกบุกนี้นะครับตอนนี้ก็ได้ปลูกกันทุกบ้านนะครับ ได้ขายกันแล้วนะครับก็หวังว่าเราจะได้รวมกลุ่มกันแบบนี้ไปนานๆนะครับเราจะรวมกลุ่มกันแบบนี้แล้วก็การรวมกลุ่มนี่เป็นดีนะครับดีสามารถ ต่อรองกับพ่อค้าพ่อปลาได้นะครับ ที่เราทำโครงการสร้างป่าสร้างรายได้นะครับแบบนี้นะครับ เราจะไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านโดดเดี่ยวแล้วนะครับจะมีหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือเรานะครับให้ความรู้กับเราวิธีการปลูกนะครับ
ก็ผมมั่นใจครับว่าชาวบ้านให้ความร่วมมือผมดีครับผมคิดว่าโครงการ ปลูกบุกไม่บุกป่านี่คือจะไปได้ดีนะครับแล้วจะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อโครงการครับแล้วก็เพื่อชาวบ้านด้วยนะครับ หัวบุกของเรานะครับถ้าไม่ได้แบบ1 กิโลเนี่ยนะครับมันจะได้ราคาแบบไม่ดีนะครับมันต้องเสีย หลายหัวครับถ้าเราได้1 กิโลขึ้นไปเนี่ยหัวบุกของเราเนี่ยนะครับมันจะได้ เขาเรียกว่ามันจะได้คุณภาพครับคุณภาพดีนะครับมันจะได้ราคาด้วยครับประมาณนี้นะครับ มาเรียนรู้ เรื่องบุกนะครับบุกมี สี่ส่วนนะครับสี่ส่วนที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้นะครับมีอะไรบ้างก็คือมีใบบุก หัวบุกเนี่ยส่วนนี้แหละที่เราขายได้ นั่นแหละใครอยากจะไปดู ศึกษาดู ต้นบุกของจริงบ้างใครอยากจะไปยกมือ อยากไปไหมครับอยากไปครับ นี่คือบุกใช่ไหมครับ นี่คือบุกนะ บุกนี่แหละที่พ่อแม่ของเราขุดออกมาแล้วเอามาไปขายใช่ไหมครับ สร้างรายได้ให้กับของพ่อแม่ ของเรานะครับแต่บุกเนี่ยไม่สามารถที่
มันสามารถที่จะขึ้นตรงไหนก็ได้นะครับแต่ว่า พื้นที่ที่เหมาะที่สุดก็คือต้องมีต้นไม้ใหญ่ เป็นร่มเงานะครับ เป็นเงาเพื่อให้บุกเนี่ยจะเติบโตได้ดีขึ้นนะครับถ้ามีต้นไม้ใหญ่ถ้าเราไปปลูกในที่โล่งหรือว่าเราไปถางป่าอะไรพวกนี้นะครับ บุกมันก็ จะได้หัวไม่ใหญ่ไม่ได้ขนาดนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องปลูกใน พื้นที่ที่ร่มและก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับเพื่อจะไม่ทำลายป่านะครับ
หนูดีใจค่ะที่ได้เงินตั้ง500หนูคิดว่าจะ ซื้อของที่จำเป็น หนูจะต่อไปหนูจะปลูกบุเรื่อยๆค่ะ
ผมล้มเหลวมาตลอดนะครับ แต่โครงการนี้ผมรู้สึกว่า ผมมีความภาคภูมิใจนะครับที่ประสบความสำเร็จครับ โครงการนี้ โครงการ สร้างป่าสร้างรายได้และโครงการปลูกบุกไม่บุกป่านี่นะครับ ก็ผมภาคภูมิใจอย่างมากครับ จะพูดยังไงดีครับก็ความรู้สึกแบบนี้นะครับ ถ้าไม่เกิดขึ้นกับหลายๆคนนะครับที่เคยล้มเหลวอย่างผมมาทำโครงการแบบนี้นะครับ จะไม่รู้สึกครับว่า ความสำเร็จ ตรงนี้นะครับว่ามันภาคภูมิใจขนาดไหนนะครับ
ต้นบุกของชาวบ้านเซนาเดลู่ นอกจากจะเป็นพืชที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ครู ศศช.ประจำหมู่บ้าน ได้ทำการฟื้นฟูป่าที่ถูกทำลาย ตามแนวคิดของการสร้างป่าสร้างรายได้ จากการปลูกป่าร่วมกับพืชเศรษฐกิจที่ช่วยสร้างระบบนิเวศให้สมดุล เกิดการเกื้อกูลกันขึ้น ช่วยให้พื้นที่ป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ป่าอยู่ได้ ชาวบ้านเซนาเดลู่ก็อยู่ได้ และจะอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป
ครับผมขอฝากกับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำโครงการไม่ประสบความสำเร็จอย่างผมนะครับ หลายๆโครงการนะครับ เพื่อนๆอย่าท้อนะครับ จงทำสิ่งที่คิดว่าสักวันหนึ่งมันจะเป็นวันของเรานะครับ จงทำต่อไปครับล้มเราล้มเราก็ต้อง ลุกขึ้นสู้ต่อครับ อย่าท้อครับ แล้วก็อย่าถอยเลยครับ ว่าสักวันหนึ่งจะเป็นวันของเราครับ ขอบคุณนะครับ